ใครที่มองหาโต๊ะที่เป็นมากกว่าเฟอร์นิเจอร์ และเปรียบเสมือนชิ้นงานศิลปะในบ้าน ต้องไม่พลาด Wabi Sabi Table ห้า ดีไซน์ที่สะท้อนความงามในความไม่สมบูรณ์แบบและความไม่เที่ยง เริ่มจากเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเหมือนประติมากรรม โต๊ะกลางจากแบรนด์ Atelier Gube หน้าโต๊ะไม้สีเข้ม เข้าคู่กับฐานหินหยาบที่โชว์พื้นผิวขรุขระและความไม่เท่ากัน จนเกิดเป็นเสน่ห์เฉพาะตัว ต่อด้วยโต๊ะข้างจากฮุนมาราเป็นงานฝีมือแฮนด์เมดที่เหมือนชิ้นงานศิลปะขาโต๊ะทรงกลมไม่เท่ากัน บิดเอียงเล็กน้อย แต่กลับตั้งได้อย่างพอดี ราวกับตั้งใจให้ไม่เป๊ะ เพื่อสะท้อนความงามที่อยู่ในรูปทรงไม่สมมาตร ส่วนเริฟเอ็กรูโต๊ะกลางที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติที่ไม่เที่ยง ฐานของโต๊ะมีรูปทรงคล้ายก้อนหินที่วางซ้อนกัน พื้นผิวของหินที่ไม่เรียบเนียน มีร่องรอยจากกาลเวลาเล็กๆ ทำให้ดูมีเสน่ห์แบบไม่ซ้ำใคร หากวางไว้กลางบ้านอาจจะกลายเป็น art piece ที่ชวนให้หยุดมอง สำหรับใครที่ชอบความเรียบหรูดูเรียบง่ายและดูภูมิฐานในตัว ก็ต้องโต๊ะกลางจากเมสเทียโฮมหน้าโต๊ะหินอ่อนจากธรรมชาติ ให้ผิวสัมผัสที่เย็นนิ่งและสงบตัดกับโครงสร้างไม้โอ๊กที่ดูแข็งแรง แต่ดูอบอุ่นและดูสุขุมในเวลาเดียวกัน และสุดท้ายโต๊ะกาแฟจาก Value Hawaii ที่ถอดแบบความรู้สึกของ Wabi Sabi มาอย่างดี ถึงจะดูเรียบง่าย แต่ก็ให้ความรู้สึกนิ่ง หนักแน่น และกลมกลืนไปกับบรรยากาศในบ้าน อาจจะไม่ได้มีลวดลายที่ซับซ้อนหรือเส้นสายที่หวือหวา แต่กลับเติมเต็มมุมโปรดในบ้านได้อย่างลงตัว แล้วคุณล่ะ มีดีไซน์ไหนที่ชอบ หรือมีโต๊ะตัวไหนที่ตรงกับสไตล์ของบ้านคุณบ้าง คอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ